ยิ้มยิ้ม <laughs> ยิ้มแล้วไปเบิ่งเจ้าของเด้อ <laughs> เห็นแล้วครับ เขาไปเบิ่งในช่องวันวิถีไทยลาว วันวิถีไทยลาว แม่นครับ แม่น นี่ครับ เพิ่นก็เดินทางมาครับ เดินทางมาตะลงตลาดครับ ก็มาซื้อสิ่งซื้อของ มีทั้งผู้เฒ่าผู้แก่ มีทั้งวัยรุ่น ผู้แสกผู้สาวครับ อ้าว เรือไหลออกแล้ว เนี่ย เอ้า ผู้กลับขึ้นมาเรือก็มีหั่นนี่ นี่ครับ ยึงยาง ยึงยาง เอาขึ้นนั่นนี่ เรือก็บ่นิ่งเด้อครับ จับไว้ในตี้ ผู้ย้านก็ย้าน ขึ้นมา ขึ้นมา นางขึ้นมา คือพากันถือกระเป๋า สิพากันไปไส
เมือบ้าน
เมือบ้าน บ้านอยู่ไส พากันถือกระเป๋า <laughs> ไปกระเป๋าบักใหญ่ บักใหญ่ พากันมาแต่บ้านได้เนาะ โอ้ย หำน้อย คือสมบูรณ์แท้หำน้อย คือสมบูรณ์แท้
คือว่าไปเลยเนาะ นอกจากนี้เนาะ ได้บ่เอาข่อย มาเมื่อย มาเมื่อยจะสิออกแล้วบ่ มาเมื่อย
ครับ เริ่มเข้าแล้วครับ เริ่มเข้าแล้ว รวยลาย รวยลายมาแล้ว
จากเอา 20,000 ครับ 30 บาทให้ นี่ เดี๋ยวจะ
นี่ฝั่งนี้กำลังเข้าครับ ฝั่งนี้กำลังเข้า ฝั่งนี้กำลังเข้า แล้วก็ฝั่งนี้กำลังเข้ามาคือกันครับ กำลังจับไม้ท่อไม้ค้ำหัวเรือ กำลังจะเสียบเข้ามาครับพี่น้อง กำลังจะเสียบเข้ามา นี่ กำลังเดินทางกันออกมาสนั่นสะเนืองครับ ส่วนมากเพิ่นมาเพิ่นก็จะเข้าพร้อมกันแนวนี้แหละครับ วุ่นวันวุ่นวัน หามซอยกัน อีหยังล่ะในกล่อง อีหยังในกล่อง
ปลา
ปลา ปลาใส่กล่อง ใส่กล่อง ใส่น้ำแข็งมา ครับ กำลังเข้ามาเด้อครับ กำลังเข้ามาอีกลำ กำลังเข้ามาอีกลำ
ไปเลยนะ เบิ่งมันได้
นี่ครับ ตอนนี้กำลังเข้ามาครับ อันนี้ข้าวสารก็คือเก่าครับ ข้าวสารก็มีเรือลำนี้ หนึ่งสอบ สองสอบ สามสอบ สี่สอบ ห้าสอบ เป็นข้าวสารสี่สอบ ห้าสอบ นี่ มาฮอดก็มาปัก
กูก็ไปหน่อยบ่มา มึงเลยตีมาคือเก่าเฮ้ย เพิ่นบอกกูว่า เพิ่นบอกกูว่าบุญบ้าน
เออ หาเหมือนคนย่างเตะเสือก็มีได้
แต่ก็เล็กหน่อยได้ยายกับน้อง
เบิดแล้ว สองก้อนสุดท้ายแล้ว
แต่ว่ามีแต่ลูกอมใหญ่เจ้า โอ้ย เฒ่าลูกอมใหญ่เจ้า บ่ละใจต่อ
เบิดแล้ว สองก้อนสุดท้ายแล้ว เออ มันเบิดแล้ว
แปดสอบแล้วหาม
พาลูกพาหลานมาตลาด มาเล่นตลาดเนาะ เห็นผู้ใหญ่มาก็อยากมาตั๊ว
ผู้ใหญ่มาก็อยากมา
เออ นี่ครับ ถือกระตงกระตามา ซื้อสิ่งซื้อของใส่หิ้วเมือ เรามาซื้อไข่ ได้ฮอดถาดไข่มา ปลามา ได้ฮอดปลาเนาะ ปลาอีหยัง
ปลาเปียน
ปลาเปียน
แม่นล่ะ ปลาทะเลเอิ้นปลาตะลำ
ได้ปลามาฝากพี่ฝากน้องพร้อม เนื้อมาขายบ่ เออ มาให้ลูกแล้ววะ นั่น เราได้ปลาตองมา
เอาคุณเอ็ดเลย
เออ เออ ฮับกัน ฮับกัน <laughs> นั่นครับ ปลาตองตัวบักใหญ่เลยเราได้มา ปลาตองตัวใหญ่ๆ นี่นะครับ พี่น้องทางฝั่งนั้นมา ส่วนมากเพิ่นก็จะได้พวกปลาครับ เป็นพวกปลา พวกอาหารจากธรรมชาติ เป็นกบ เป็นเขียด แบบนี้ละ ของใช้ไม้สอยแนวนี้ เพิ่นก็ได้มาเต็มไม้เต็มมือ
หลายอยู่
หลายเนาะ ปลาทางฝั่งนั้น นั่นครับ ลำนั้นเข้ามาจอดแล้ว จอดแล้วก็พากันโตนลงจึงจังจึงจังครับ โอ้ แผนกหาบก็หาบ หาบแบบหลาย ไถใน ไถใน นะ มาฮอดก็โตนจุดจัดจุดจัด <laughs> โตนจุดจัดจุดจัดลงจากเรือ เพิ่นใส่เรือเป็นพาหนะครับ เพราะว่าแถวนี้มันเป็นแม่น้ำครับ เป็นแม่น้ำ เป็นแม่น้ำก็ต้อง คันถ้าบ่เอารถข้ามฝั่งมาก็ต้องขี่เรือแนวนี้ครับ
ก็สำหรับแผนการเดินทางครับ การเดินทางไปประเทศลาวครับ ผมก็มีแผนไว้ครับ ก็จะเดินทางไปเร็วๆ ครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายทอดภาพบรรยากาศของประเทศลาวครับ กะพาพี่พาน้องไปเบิ่งว่าภาพบรรยากาศทางพุ้นเป็นจั่งใดครับพี่น้อง นี่ครับ กะฝากติดตาม จะเดินทางเร็วๆ ครับพี่น้อง
เรือลำนี้ก็มาประมาณได้เป็น 20 ครับ ได้เป็น 20 คน สบายดี พากันมาแต่บ้านใดน้อ บ้านสุระ บ้านสุระ นี่เพิ่นมาซื้อ เพิ่นได้ถาดไข่มาพร้อม เป็นถาด เพิ่นมาซื้อไข่ เออ <laughs> งามอยู่ งามอยู่ งามอยู่ดอก นั่นครับ พาเบิ่งวิธีเข้า
ไปเดิน ไปเดิน
โตจุด เอาดันเลย <laughs> เราโตนลงมาดันเรือไว้
ของปลาไม่ได้ฤาษีตอนนี้เว้ย เอาอะ เดี๋ยวกูจะไปหาฤาษีให้มึง
มาลั่นจะมาหา รู้ล่ะบ่
ของปลา เอาอยู่บ่ เอาสองสะพานอยู่บ่ เครื่องบกเครื่อง
อืม
ทางกับทางมีขั้นไดเนาะ
อิหยังน้อ
ไข่มด
ไข่มดแดง ตาย ไข่มดแดง
ไข่มด ไข่มด
ไข่มดแดงเต็มกระตาเรา ไปทางนี้หน่อย ไปทางนี้หน่อย หลีกทางรถเพิ่นก็ครับพี่น้อง นี่ นี่เห็นบ่รถ เพิ่นขนของลงมา
ว่าสิจ้า
สาร ข้าวสารคือเก่า ข้าวสารคือเก่าคือเดิม เฮ็ดจั่งใดนี่แล้ววะ ใส่บ่า เออ เอาดันครับ ข้าวสารนี่มันของเบาเด้ ข้าวสารนี่
โอ้ย
ถอดเกิบพร้อมแล้ว ถ้าบ่ถอดเกิบนี่ฟรีแล่นๆ แล้วนี่ เบิ่งเพิ่นดันขึ้นครับ เฮ้ย ขึ้นครับ นี่ครับ คือเป็นอาชีพบ้าน แถวบ้านเฮาครับ เพิ่นครับ เป็นอาชีพ ถือว่าเป็นอาชีพเด้อครับ ถือว่าเป็นอาชีพบ้านเฮา ที่เพิ่นขนของขึ้นจากเรือไปฝั่งครับ ที่เพิ่นโดยสารจากเรือมา ใช้เรือเป็นพาหนะในการสัญจรไปมาโดยสาร
เอาแน่ เอาแน่ สั้น สั้น สั้น
สั้นแล้ว ไป
โอ้ โอ้
ไปหาหมอ
ไปหาหมอบ่
เออ ไปหา
โอ้ แถวนี้ หม่องนี้สั้นขนาดใด ไป ค่อยบืนขึ้น ค่อยบืนขึ้น โอ้ย ขึ้นขี้ดินทรายก็เดียวดี ไป ไป เอาเด้อ เอาเด้อ เออ ไป ไป แต่เฮาหมอให้ซ่วงให้เซาเป็นหยังก็ได้ นี่ครับ เพิ่นมาหาหมอครับ นี่ครับ ก็สัญจรไปมาทางเรือทางธรรมชาติก็ค่อนข้างที่จะลำบากแบบนี้แหละครับ นี่ครับ สองลำเข้ามาพร้อมกัน สองลำเข้ามาพร้อมกันนี่ครับ เข้ามาพร้อมกันก็กำลังหาทางเข้าครับ หาทางหาช่อง หาช่องว่างครับ นี่ครับ เข้ามาแล้ว ดันดันซอยครับ เพิ่นก็ต้องดันหัวเรือ ดันซอยก็บ่คือรถนะครับ เข้าตรง คันถ้ารถก็เข้าตรงๆ ได้ เพราะว่ารถจอด ถ้าจอดแล้วก็นิ่งครับ อันนี้เรือก็จะโยกไปย้ายมาได้ครับ เพราะว่าอยู่น้ำครับ โอ้ย โอ้ย ว่าซั่น <laughs> ได้อีหยังล่ะอยู่ในกระต่า
ในกระปุ้น
ข้าวปุ้น
น้ำยา
ข้าวตุ้น น้ำยา มาแต่บุญบ่ บ่ นึกเคยว่าบุญ
เอามาให้ดู
คือว่าบุญบ้านใหม่บ่มื้อนี้ เออ เอามาให้ลูก มื้อนี้เป็นบุญ เป็นบุญฝั่งนั้นนะครับ บุญฝั่ง สปป.ลาว บุญบ้านใหม่ครับ พี่น้องทางฝั่งนี้ก็เพิ่นเห็นชวนกันอยู่ครับ ชวนกันไปกินข้าวปุ้นข้าวปาดบ้านใหม่ เพราะว่าเป็นบุญเพิ่นครับ เป็นบุญประจำปี บุญประเพณีเนี่ยครับ บ้านเฮาก็เป็นคือกันล่ะครับ ฝั่งไทยฝั่งลาวก็ต้องมีบุญประเพณี บุญประจำปี
เออ โอ้โห เตะรถ
เตะรถเจ้าของแล้ว สวัสดีครับ นี่ครับ เราดันรถลงมา
โอ้
บรรทุกของ บรรทุกของมา โอ้ย คักหลาย
เออ หาหม่อง
นี่แหละครับ นี่แหละครับ ภาพบรรยากาศในการเดินทาง ของพี่น้องฝั่ง สปป. ลาวเฮาเพิ่นเดินทางมาตะลงตลาดครับ มาตลาดนัด ตลาดนัดบ้านด่าน อำเภอโขงเจียม นี่นะครับ ส่วนมากเพิ่นก็จะเดินทางทางเรือแบบนี้แหละครับ เป็นภาพบรรยากาศแบบเก่าๆ ดังๆ เดิมๆ ครับ ผู้ใดมักครับ ผู้ใดมักภาพบรรยากาศแบบนี้ ภาพบรรยากาศแบบนี้ก็มาเบิ่งมาชมได้ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ เป็นเรือโดยสารครับ เป็นเรือโดยสาร โดยสารมาจากบ้านใหม่แน่ครับ จากบ้านนั่นบ้านนี้แน่ครับ ครับ ก็บ่แน่นอนว่าเดินทางมาแต่ไสครับ ในฝั่ง สปป. ลาวก็หลายบ้านหลายเมืองครับ ผมก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นมาจากบ้านใดเมืองใดแน่ครับ มาแต่ไกลก็มีเด้ครับ นี่ครับ กำลังมาก็มี พู้นครับ เพิ่นครับ มาจากฝั่งเขาไกลๆ พู้นครับ ไกลๆ พู้นก็มีครับ พู้น พู้น เลยบอกบ่ถืกว่ามาจากบ้านใดแน่ครับ
30,000 เด้
ครับ เริ่มเข้าแล้วครับ เริ่มเข้าแล้ว รวยลาย รวยลายมาแล้ว
อยากเอา 20,000 ครับ 30 บาทให้ นี่ เดี๋ยวจะ
นี่ฝั่งนี้กำลังเข้าครับ ฝั่งนี้กำลังเข้า ฝั่งนี้กำลังเข้า แล้วก็ฝั่งนี้กำลังเข้ามาคือกันครับ นี่กำลังจับไม้ ท่อไม้ค้ำหัวเรือ กำลังจะเสียบเข้ามาครับพี่น้อง กำลังจะเสียบเข้ามา นี่ กำลังเดินทางกันออกมาสนั่นสะเนืองครับ ส่วนมากเพิ่นมาเพิ่นก็จะเข้าพร้อมกันแนวนี้แหละครับ วุ่นวันวุ่นวัน ครับ ก็ได้สิ่งได้ของมา บ่จักถือถุงหยังต่อถุงหยัง บอกบ่ถืกครับพี่น้อง บรรยายบ่ถืกว่าเพิ่นได้หยังมาแน่ มาเบิ่งทางนี้ครับ พามาเบิ่งทางพี้ ฝั่งพี้ นี่ครับ เพิ่นก็เริ่มลง โตนจุดจัด จุดจัดลงครับ มีฮอดบันได บางคนก็จะลงบันไดเด้อครับ บางคนก็จะลงบันได เดี๋ยวพาย่างเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ ครับ นี่ครับ ก็จะย้อนแสงแหน่จักหน่อยหนึ่ง นี่ครับ เป็นท่าเรือธรรมชาติ ท่าเรือธรรมชาติ ก็อยู่แบบธรรมชาติ ธรรมชาติแบบนี้ครับ นี่ครับ ผมพาเบิ่งภาพบรรยากาศครับ ภาพบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติ ธรรมชาติ นี่ครับ เพิ่นได้ผัก ได้ผัก ได้หญ้า ได้หดน้ำ ได้หดน้ำ นี่ครับ เดี๋ยวผมพาเบิ่งภาพบรรยากาศไกลๆ เลยครับ ใกล้ๆ ชิดติดขอบเรือเลย น่าจะเป็นแนวกินพร้อมครับ ได้น้ำ แนวกินบ่ เออ ห่อข้าวห่อน้ำมาพร้อม เพิ่นห่อข้าว ห่อข้าวห่อน้ำมากินพร้อมเด้อครับ เพิ่นเดินทางมาตลาดนัด บางเทื่อเพิ่นก็มาหาหมดหาหมอ มายามพี่ยามน้องครับ ก็บ่แน่นอนครับ บ่แน่นอนว่าเพิ่นมาหยัง <laughs> บ่เป็นตาตะโลดตัวละหั่น <laughs> พากันมาแต่บ้านใด พากันมาแต่บ้านใดครับ
บ้านนารัก
บ้านนารัก มันอยู่ไกลปานใดล่ะบ้านนี่
ขี่เรือมา ขี่เรือมา 2 ชั่วโมงครึ่ง
พู้นบ่ ฟากเขาพู้นบ่
แม่น พายมันโยงพุ้นดะ
โอ้ มาบักไกลแล้ววะ เออ นี่ครับ เพิ่นมาไกลเด้อครับ เพิ่นมาไกล ช่องวันวิถีไทยลาว วันวิถีไทยลาว ระวังมันตะลูดเด้อ ครับ เพิ่นมาซื้อผลไม้ เป็นลังเป็นกล่องแนวนี้ เพิ่นก็จะเอาผลไม้กลับเมือครับ กลับเมือบ้านเมือช่องเพิ่นครับ
กำลังมาตลาดนัด
เอากันไว้ อีหยังในกระสอบปุ๋ย
เตา เตา
เตา เอาเตา เตาดังถ่านเอาไปจังได๋เนาะ ได้ฮอดเตาถ่านมา ได้ฮอดเตาถ่านมา ยิ้ม ยิ้ม <laughs> ยิ้มแล้วไปเบิ่งเจ้าของเด้อ <laughs> เห็นแล้วครับ เขาไปเบิ่งในช่องวันวิถีไทยลาว วันวิถีไทยลาว แม่นครับ แม่น นี่ครับ เพิ่นก็เดินทางมาครับ เดินทางมาตะลงตลาดครับ ก็มาซื้อสิ่งซื้อของ มีทั้งผู้เฒ่าผู้แก่ มีทั้งวัยรุ่น ผู้แสกผู้สาวครับ อ้าว เรือไหลออกแล้ว เนี่ย เอ้า ผู้กลับขึ้นมาเรือก็มีหั่นนี่ นี่ครับ ยิงยาง ยิงยาง เอาขึ้นนั่นนี่ เรือก็บ่นิ่งเด้อครับ จับไว้ในตี้ ผู้ย้านก็ย้าน นี่ครับ สาวส่ำน้อยครับ สาวลาวใต้ นี่ครับ เป็นพระเป็นเณร เป็นพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า ขึ้นมา ขึ้นมา นางขึ้นมา คือพากันถือกระเป๋า สิพากันไปไส
เมือบ้าน
เมือบ้าน บ้านอยู่ไส พากันถือกระเป๋า <laughs> พายกระเป๋าบักใหญ่ บักใหญ่ พากันมาแต่บ้านใดน้อ โอ้ย หำน้อย คือสมบูรณ์แท้ หำน้อย คือสมบูรณ์แท้
คือว่าไปเลยเนาะ นอกจากนี้เนาะ ได้บ่เอาข่อย มาเมื่อย มาเมื่อย จะสิออกแล้วบ่ มาเมื่อย